สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีผลไม้นะคะ มาให้ชมนะคะ นี่นะคะ อ่า อันนี้เป็นลิ้นจี่นะคะ มีเหรียญอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงคือตัดหลอดตรงก้นนะคะ ลิ้นจี่ก็จะมีสีเขียว สีแดง สีชมพูนะคะ วันนี้มีออเดอร์สีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นงานสำเร็จนะคะ พามาดูลิ้นจี่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นสับปะรดภูแลนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ มีเหรียญอยู่ด้านในแล้วนะคะ เป็นงานสำเร็จ เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ ตัดหลอดที่ก้นนะคะ นี่นะคะ เป็นงานเหรียญโปรยทานนะคะ ของชำร่วยนะคะ สับปะรดภูแลนะคะ อันนี้ ต่อไปมังคุดนะคะ มังคุดก็มีเหรียญอยู่ข้างในแล้วนะคะ เป็นงานสำเร็จนะคะ พร้อมใบแล้วนะคะ ติดใบแล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ ส้มนะคะ ออเรนจ์นะคะ เป็นงานสำเร็จเหมือนกันนะคะ มีเหรียญอยู่ด้านในแล้วนะคะ เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นผลไม้บางส่วนนะคะ มีผลงานอีกหลายแบบเลยนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามที่เพจนะคะ กล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ เข้าไปเลือกดูได้นะคะ อันนี้เฉพาะแค่สี่แบบนะคะ แต่มีมากมากเลยค่ะ มีแก้วมังกร มีแตงโมนะคะ มีผลไม้หลากหลายเลยนะคะ เป็นงานเฉพาะงานผลไม้นะคะ รูปแบบอื่นก็เข้าไปชมได้ที่เพจกล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวนะคะ Facebook กล้วยการเกษตรนะคะ หรือโทรมาเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ สาม ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หก สอง นะคะ เป็นงานเหรียญโปรยทานนะคะ ตัวเปล่าอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ มีหมดนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายคร่าวๆนะคะ ให้ได้ชมนะคะ เพราะมีออเดอร์เข้ามาพอดีนะคะ มาเก็บวิดีโอนะคะ เก็บภาพสวยๆนะคะ ไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ เข้าไปเจาะลึกเข้าไปชมได้ที่เพจเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ เพจกล้วยเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะรีบไปจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ